สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพบพ้อกับ นุชน้อยนำโชคอีกแล้วเนาะค่ะคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชม มาติดตามเรื่องราวความฝันของแม่นีค่ะแม่นีเพิ่นก็ได้ฉายาเป็นแม่นี78ค่ะท่านผู้ชมงวดที่แล้ว78เพิ่นก็เข้าตรงๆค่ะท่านผู้ชม งวดนี้แม่นีเพิ่นฝันล่ะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันต่องวดค่ะท่านผู้ชมฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดค่ะอยู่ดอนค่ะ เก็บเห็ดได้บักหลายค่ะ ไปกับหลานได้เต็มกะตา บาดนี้แม่นีเพิ่นก็แปลความฝันเพิ่น แปลแล้วเพิ่นก็ไปซื้อลอตเตอรี่มาไว้ค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็มาเสี่ยงเบิ่งเมื่อคืนค่ะ เพิ่นฝันค่ะ ฝันว่ามีคนเอาแนวอยากแนวกินมาให้ค่ะ อยู่บ้านเก่าเพิ่นค่ะ แม่นีเพิ่นก็ได้กินแล้วก็ได้แบ่งค่ะ ผู้เฒ่าผู้นั้นก็เสียชีวิตไปแล้วค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันแบบนี้ฝันดีค่ะ ตัวเลขความฝันของแม่นีนั่นสิเป็นตัวใด ตอนนี้นุชน้อยนำโชคก็อยู่กับแม่นีแล้วค่ะ เราก็ไปติดตาม รับชมรับฟังความฝันของแม่นีพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ
กราบสวัสดีค่ะแม่นี่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่นีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
กาได้ยินข่าวว่าแม่นี่ฝันอีกเนาะค่ะเบิ่งหันกะเขาตรงๆเนาะค่ะสิพาท่านผู้ชมมาติดตามแม่นี่
ค่ะก็ฝันอยู่ค่ะ
ค่ะขออนุญาตขอเสียงอีกจักหน่อยเด้อคุณแม่เสียงเร่งอีกนิดหนึ่งเพราะว่าบ่มีไมค์นะคุณแม่นะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นจังไดคุณแม่ฝันว่าจังได เรื่องเล่าความฝันในรอบนี้ฝันล่ะบ่
ฝันล่ะค่ะฝัน
ค่ะ
ต่ออีกเลยค่ะ
โอ้ต่อวีกเลยหลังจากเลขออกแล้วก็ฝันต่อปุ๊บเลย
ค่ะ ค่ะแม่นค่ะ
โอ
มีแต่จังสันคืออีกเลยค่ะ
้ ค่ะค่ะเอาเว้าเลยคุณแม่เว้าให้ FC ฟังแม่ฝันจังได
โอ้ยฝันว่าเดี๋ยวไปเก็บเห็ดกับหลานนี่ล่ะ ไปสองคน ไปเก็บเห็ด เขาในป่าในดอนไป
ค่ะ
พ้อดอนหนึ่งห้วยเห็ดก็หลายหลายแต่มือนี่จับเอากับหลานหลานก็จับจับแล้วก็ยกขึ้นเบิ่งจังซี่
ค่ะ ค่ะ
คือกับเห็ดน่ะ
ค่ะ เป็นเห็ดหยังค่ะเห็ดปวกหรือเห็ดดอกงูค่ะ
มันเป็นคือเห็ดผึ่งเห็ดอันไปสนา
ค่ะ เป็นเห็ดร่วมเนาะค่ะเนาะ
เห็ดร่วม
ค่ะ
เห็ดร่วม
ค่ะ
หลายหลายแต่ว่ากำเอาอันสองมือเดียวนี่ล่ะ
ค่ะ
หลานนั่นก็กำเอาคือกันมาให้แนมใส่กันจังซี่นะ
ค่ะ เอามือได้กำดอกเห็ดอยู่
ค่ะกำดอกเห็ดนี่ล่ะ
มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆเลยบ่คุณแม่โอ้สิเป็น
แม่นค่ะ มีแต่ดอกงามๆดอกบ่เฒ่าบ่หยังเลยดอก
ค่ะโอ้เห็ดเผิงท่ามบ่คุณแม่
งามๆ
เห็ดเผิ้งใหญ่
เป็นเห็ดเผิ่งเห็ดเผิ่งใหญ่เลยเพิ่นนะเห็ดเผิ่ง
โอ้ค่ะท่านผู้ชม คุณแม่เป็นฝันว่าได้ไปเก็บเห็ด เห็ดเผิ้งใหญ่
มือนี่ละกำเลยกำเห็ดยกขึ้นมาจังซี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
หลานก็ยกขึ้นมาเขาก็ได้คือกันเพิ่นว่า
อ๋อ
อ๋อค่ะ
ไปกับหลาน
ไปกับหลานสองคน
เอาค่ะ เป็นจั่งใดต่อคุณแม่บาดนี้
ก็พากันเก็บแล้วพากันกลับเข้ามาบ้านพากันใส่กระตามากันหลายๆอยู่แต่ว่ามันหันได้กำยกใส่ว่ามันจับคักนะจับเห็ด
ได้จับเห็ดแบบอย่างคักเลย
ค่ะ
แล้วก็
ได้
แม่น
กลับเข้ามาบ้าน
ได้เต็มตาเลยบ่คะ
แม่นค่ะได้
อ๋อ
ม่วนนั่นได้เต็มตาแล้วแต่ว่าโซ่
เป็นตา แต่ว่าตัวโซ่นี่มันกำใส่กัน
ดอกเห็ด
ค่ะ
นะ
กับหลาน
กับหลาน
ไผสิได้ดอกใหญ่ดอกจูม
ค่ะ จังว่า แม่ก็ว่ามันฝันเด็กก็ว่ามันฝันคักนี่ล่ะ
อืมค่ะ
เพิ่นก็ให้มาต่อวิกจังซี่ล่ะค่ะ
ค่ะ ก็ได้กลับเข้ามาเรือนอยู่
แม่นก็
กลับเข้ามาเรือนได้ในความฝันนั่นได้มาเฮ็ดกินแกงกินบ่คุณแม่หรือจั่งใดหรือกลับเข้ามาเรือนซื่อๆโอ
บ่กลับเข้ามาเรือนซื่อๆบ่ได้แกงกิ้น
ค่ะ บ่ได้แกงกิน
นะบ่ได้แกงบ่เพียงแต่
แต่ว่ากลับเข้ามา บาดนี้หลานนี่หลานเป็นหลานผู้หญิงหรือผู้ชาย
มา ผู้หญิง
อายุประมาณส่ำใดที่ไปนำกันหลาน
ไปนำกันก็เป็นน้องประมาณ40กว่าปีนี่ล่ะ
โอ้ 40กว่าป
บาง
ี
47นี่ล่ะบางนี่ล่ะ
ค่ะ อืมค่ะท่านผู้ชม
เป็นน้องอยู่
นี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันของคุณแม่เนาะค่ะเนาะที่เพิ่นฝันต่อวีกเลยได้ไปเก็บเห็ด ไปเก็บอยู่ในป่ายางหรือเป็นป่าแบบใดคุณแม่
เป็นบ่แม่นป่ายางค่ะเป็นป่าเห็ดเลยนะ
เป็นป่าเห็ดเลย
เคยได้ไปเก็บอยู่นะ
โอ
ทางหุ่น้
เคยได้ไปเก็บป่าเก่าๆที่ในชีวิตจริงคุณแม่เคยไปนั่นล่ะ
แม่น แม่นค่ะ
ก็ได้ก็หมาน
ก็หมานได้ประจำไปเก็บ
ค่ะ
ในความฝันค่ะ
ป่านั่น
ในความฝันนั่นได้หลายตาบ่คุณแม่
ก็ ตาเดียวหั่นล่ะ
โอ้ ได้กะตาเดียว เพียงแต่ว่าในความฝันนั่นมันแบบชัดเจนแฮงว่าได้กำดอกเห็ด
ค่ะ แห้งคือเฮาจับ แม่น
ได้จับดอกเห็ดยกขึ้นมาอีก
แม่นได้จับดอกเห็ดนี่
ผู้หลาน ค่ะ ผู้หลานนั่นก็ได้จับดอกเห็ดยกขึ้นมาให้เบิ่งอีกคือกัน
ค่ะ แม่นค่ะ
อ้าวบาดนี้เว้าถึงตัวเลขเนาะคุณแม่เนาะคุณแม่สิ ตีเป็นตัวเลขตัวใดเนาะค่ะ ให้ท่านผู้ชมทางบ้าน
แต่ว่ามักเจ็ดนี่แล้วก็ตีว่ามัน71
ค่ะ
71
71นี่แหล้ว
ค่ะ
71กับ75เนี่ยเพราะว่ามือก็ห้าเจ็ดนั่นมันก็เห็ดเห็ดนั่นมันก็เจ็ดอยู่แล้วนะ
โอ
อื้ม
คือแปล
ค่ะ
ขดแปลว่า
ค่ะ ตามที่คุณแม่เคยตีเคยแปล คุณแม่สิตีว่า71แล้วก็
แม่น 75
75เนาะคันเป็นเลขสามตัวนี่คุณแม่สิเอาตัวใดให้ท่านผู้ชม
เอาเก่าแนวใส่
เอาเก้า เอาเก้าใส่บ่คุณแม่
<laughs>
975หรือว่า
แม่น
เป็นหกก็ได้เนาะ
ค่ะ
เฮ็ดห้าเฮ็ดหกเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
975 675จังสิบอกคุณแม่
แต่ว่าแม่ซื้อลอตเตอรี่ซื้อแล้วเด้อล่ะซื้อ47571เลยล่ะ
ซื้อ
471
471 แม่น
471 โอ้ค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าคุณแม่
ซื้อเมื่อวานนี่ล่ะ
ค่ะแต่ว่าคุณแม่นี่เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วว่า471ว่าซั่นก็เอาเป็นว่าตัวเลขของคุณแม่นี่สิเป็น7175แล้วก็975 471เนาะคุณแม่เนาะเอาขออนุญาตถามอีกแน่ตัวเลขที่เน้นๆเลยที่คุณแม่มักนี่เป็นตัวใด
มัก71ค่ะ
มัก71 71นี่มาที่หนึ่งเลย
ว่ามันคักล่ะ 71
โอ้ค่ะ
71ว่ามันคักเนาะ แต่ว่าแต่เก่าแต่แก่นี่เคยฝันเห็นเห็ดนี่มันสิเป็นเลขได้เนาะของแม่นี่เนาะ
เป็น7นี่
เป็นเจ็ด
ฝันเห็นเห็ดนี่เป็น7
ฝันเห็นเจ็ดยามใด เห็ดยามใดเป็นเจ็ด
แม่นค่ะ
มันเก้าที่แม่ว่าเก้าสิเอาเก้าใส่นี่เอาใส่ตัวใดคะ
เอาใส่เก้านำบ่
ค่ะ
เอาใส่75ซะ
ใส่75เป็น975จั่งซี้บ่คะคุณแม่
ค่ะแม่น
ค่ะ
471 975
471กับ975เนาะค่ะ
ค่ะ ว่า ตัวนี้ล่ะ
แต่ว่าแม่ก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วแม่นบ่คะ
ซื้อละ471
บัดนี้แม่ได้ลองเสี่ยงเบิ่งแล้วบ่คะ
เมื่อคืนนี่ฝันมาเข้าของมาให้ได้ล่ะ
อ๋อ
ซื้อเมื่อวาน
ซื้อมื้อวานมื้อคืนมาฝันบ่คะ
ซื้อ471แต่ว่าเมื่อคืนก็ฝันดีอยู่ฝันมาเข้าของมาให้อยู่
เอาหยังมาให้คุณแม่
อันยังกินยังอยากนี่ล่ะคือจังเป็นเด็กของกินนี่ล่ะ
อ๋อ ค่ะ
เอาของกินมาให้หมู่กินน้ำแน่แต่ของกินน้ำแน่
ค่ะแนวกินแนวอยากนี่เนาะคุณแม่เนาะ
คือจังอยู่เฮือนหลังเก่าเห็นเพิ่งเมื่อคืนนี่ก็ฝันว่าพ่อใหญ่นึงมาขอกินน้ำนะ
ผู้เฒ่าบ่คะ
พ่อใหญ่น่ะผู้เฒ่า เรามาขอกินน้ำกินอยู่เฮือนหลังเก่าอีกเด้
อืม แต่ว่าที่สำคัญผู้เฒ่านี่ก็มีเก่าแล้วเนาะคุณแม่เนาะ
เมื่อคืนนี้ แม่นผู้เฒ่าก็มีเก่า
เพิ่นมาขอกินน้ำ
เพิ่นมาขอกินน้ำก็ได้เอาแวงให้เพิ่นกินน้ำนะเอาคือจังป่าบักโม่ไปเก็บอยู่ให้หน้าเจ้าของนี่บักโม่หรือหยังนี่ล่ะไม่ให้เพิ่นกิน
โอ้ ห่วยบ่แม่นสิศูนย์อีกซะบ่ล่ะบักโม่งคุณแม่ แต่ว่าก็กันไว้แน่เนาะท่านผู้ชมเนาะก็แล้วแต่ท่านผู้ชมมัก
มันอยู่หน้าเก่านะอยู่หน้าเก่าเฮือนหลังเก่า
ค่ะโอ้ เรือนหลังเก่า
พ่อใหญ่น่ะมาขอกินน้ำ
ค่ะ
บัดนี้ผู้เฒ่าผู้นั้นคุณแม่รู้จักมาก่อนบ่คะ
รู้จักอยู่แล้วก็ตายล่ะ
อ๋อเลาเสียแล้วแม่นบ่คะ
พ่อใหญ่ แม่นแล้วเสียล่ะ
เสียไปโดนแล้วบ่คะคุณแม่
โดนเลย เพิ่นมาขอกินน้
เพิ่น
ค่ะ
ำแต่ว่าเมื่อคืนก็ซื้อไปแล้วล่ะเด็ก
ก็แสดงว่าคุณแม่ก็ซื้อมาเสี่ยงแล้วก็ฝันดีเนาะค่ะฝันว่าได้กินได้อยาก
แม่น
ได้แบ่งผู้เฒ่ากินพร้อมค่ะท่านผู้ชม
แม่นค่ะ แบ่งผู้เฒ่ากินนำ
ค่ะ
เพิ่นมาขอกินอยู่เรือนหลังเก่านะ
วันนี้ความฝันของคุณแม่นี่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่ค่ะบ่มีหยัง
มีเท่านี้เนาะค่ะ
มีเท่านั้น
ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางความฝันของแม่นีค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณแม่นีหลายๆเด้อค่ะ ที่มาให้แนวทางความฝันมาให้โตเด็ดโตดีกับท่านผู้ชมของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชม มาสรุปตัวเลขความฝันของแม่นีค่ะ แม่นีเพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดอยู่ดอนค่ะ ไปกับหลานสองคน ได้เห็ดบักหลายค่ะท่านผู้ชม ได้เห็ดมาเต็มกะตาก็เอามาบ้านเนาะค่ะ บ้านนี้แม่นีเพิ่นก็เลยแปลความฝันเพิ่นค่ะ เพิ่นก็เลยได้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ค่ะใบหนึ่งค่ะ ตัวเลขความฝันเพิ่น เพิ่นก็เอามาเสี่ยงค่ะ มาเสี่ยงเมื่อคืนเพิ่นก็ฝันว่ามีคนเอาแนวอยากแนวกินมาให้ค่ะ แล้วก็มีผู้เฒ่าที่เสียชีวิตไปแล้วค่ะ มาขอแบ่งนำเพิ่นค่ะ ตัวเลขความฝันของแม่นีก็คือ 471 975 7175 งวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2566 คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภร่ำรวยร่ำรวย เฮงเฮงปังปัง กับความฝันของแม่นีกันทุกคนเนาะค่ะ สุดท้ายนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอฝาก ชื่อเสียงนุชน้อยนำโชค ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคนำแน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ